Yo what's up ก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกๆคนอยู่ในช่อง Silencer นะครับ เอาล่ะวันนี้ผมจะมาจัดอันดับที่เรียกว่า top tier นะสำหรับบอสของเกมนี้นะ แล้วก็อาจจะมี monster ระดับ elite ด้วยนะครับผมก็สำหรับใครหลายๆคนเนี่ยกำลังเลือกจุดพื้นที่การไปตีบอสนะว่าจะไปตีตัวไหนอะไรยังไง ผมก็พยายามที่จะเรียงตามไทม์ไลน์เอาไว้แล้ว ตัวแรกนะ ตัวนี้ชื่อว่าเอ่อ Royal Revenant ก็คือไอ้บอสตัวแรกอะที่เราเริ่มเกมมาก็จะเจอไอ้ตัวหลายๆมือซึ่งไอ้บอสตัวเนี้ยตอนแรกคือเขาเรียกว่าเลเวลเรากับตัวมันอ่ะมันต่างกันมาก เราสู้มันแบบยากมากเลย บางคนก็สู้ได้ก็เคยเห็นนะครับ แต่เรียกว่าส่วนน้อยแล้วกันเนาะเอาแบบคนส่วนใหญ่ก็จะสู้มันไม่ได้สู้กับมันตอนที่ของเราใกล้ๆเคียงกับมันแล้วก็อยู่ในเกณฑ์เก่งระดับปานกลาง ก็สำหรับบอสตัวนี้นะก็จะจัดไว้อยู่ในอันดับ C นะครับบอสต่อไปเนี่ยก็มากิตนะ มากิตนี้เรียกว่าเป็นบอสคัดคนดีกว่า คือสไตล์เกม Souls เนี่ยมันจะมีบอสคัดคนเขาเรียกว่าคัดผู้เล่น ล่าสุดเลยอย่างเซคิโร่นะก็จะเป็นอยู่บนหอคอยนะความรู้สึกเลยที่มาเจอกับมันครั้งแรกเนี่ยโหมันยากนะ เพราะว่าของเรากับมันนี้แบบเหมือนจะสู้ไม่ได้ต้องใช้ step ในการสู้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย เอาเป็นว่าเป็นเรียกว่าบอสตึงมือแล้วกันบอสคัดคนและบอสตึงมือนะก็จะให้อยู่ในระดับเกรด B นะครับซึ่งไอ้ก็อดริกเนี่ยผมตายกับมันก็ไม่ได้เยอะมากนะกำลังดีอาจจะว่ามากกว่ามากิตนิดนึงนะผมผมก็ยังเรียกว่าเป็นบอสอยู่ในเกณฑ์บอสตึงมือดีกว่าอ่าสู้กำลังสนุกนะฮะก็จะให้อยู่ในเกรด B แล้วกันเลนาร่าเนี่ยเอ่อผมเพิ่งมาจับจุดได้ว่าต้องไปตีตัวสมุนตัวเล็กๆก่อนนะพอเราจับจุดได้แล้วปุ๊บทุกอย่างมันง่ายไปหมด ผมยังมองว่าใน movement ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะช้าอยู่ แล้วก็เรายังมีโอกาสที่จะหลบได้การต่อสู้ได้มีนะฮะเนี่ยผมลังเลระหว่าง C กับ D นะแต่ผมสำหรับผมนะผมเรียกว่ามันไม่เก่งดีกว่า D ดีกว่านะฮะสิงโตที่อยู่ปราสาทโมนนะฮะก็เป็นบอสนะเรียกว่าบอสลับดีกว่า ในการต่อสู้ครั้งแรกนะแล้วก็หลายๆ ครั้งในอาวุธที่ใกล้ๆกันสูสีกันเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะตึงมือมากเพราะว่า movement ของมันเนี่ยมันโจมตีค่อนข้างจะถี่มาก ตึงมือถ้าตึงมือเราก็ต้องไล่ขึ้นไปช่วงๆนี้นะครับ Commander O'Neill ก็จะเป็น quest เชื่อมนะระหว่างเอ่อมิลิเซนนะครับแล้วก็ข้อเสียของมันก็คือมันอาจจะ movement ช้านิดนึงนะฮะทำให้เราต่อสู้ได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากกว่าเดิม ให้อยู่ในเกรดตึงกำลังดีก็ให้อยู่ในเกรด C นะครับโอ้โห ตัวนี้ไม่พูดไม่ได้เลยฮะเป็นตัวหนึ่งที่ผมตายเป็น สิบ รอบเลย ครั้งแรกก็เหมือนทุกคนเจอครับก็เฮ้ยอะไรม่วงๆวะตุ้มทีเดียวฮะ phase หลังมันหายตัวเป็นอุกกาบาตแล้วโดนทีเดียวตายนะฮะเป็นตัวที่หนึ่งที่ทำ damage ค่อนข้างจะแรงมากแล้วก็ Movement ของมันคาดเดาได้ยากมากนะ ตัวเนี้ยผมให้อยู่ในเกรด A เลยนะครับอ่าบอสตัวเนี้ยจะเจออยู่ map ใต้ดินนะฮะ เป็นบอสลับนะครับ ซึ่งไอ้บอสเนี่ยผมเรียกว่าเออมันอลังการดีกว่า ส่วนความยากของมันเนี่ยผมมองว่ามันไม่ยากมากนะ แต่ว่าการต่อสู้เนี่ยผมเอาประทับใจดีกว่า แบบว่าภาพสวยนะ ผมให้อยู่ในเกรด C นะครับสำหรับบอสตัวนี้นะครับ ตึงๆกำลังดีแต่ตึงไม่มากนะครับ อ่าต่อไปนี่ก็เป็นบอสลับเหมือนกันนะแอสเทลนะ ก็มันจะมีของแก้ฮะสำหรับบอสทุกตัว ตัวนี้ก็มีของแก้เหมือนกัน พอผมได้ของแก้แล้วคราวนี้ก็สู้สบายแล้วครับ เรียกว่าตึงๆกำลังดีนะ ผมก็จะให้อยู่ในเกรดเอ่อ C ดีกว่า C ดีกว่า Dragon Skin Soldier อยู่หลายสถานที่นะฮะนี่ผมจะพูดรวมๆเลยก็คือไอ้บอสตัวเนี้ยไอ้ชุดมังกรเนี่ยทหารชุดมังกรเนี่ยครับตอนเราเห็นมันไกลๆอ่ะโหมันอลังการมากเลยนะคือผมโคตรกลัวเลยว่ามันต้องโหดแน่ๆเลย แต่พอไปสู้จริงๆเนี่ยผิดหวังมาก ตัวนี้ผมผิดหวังดีกว่า เรียกว่าผิดหวังนะ มันควรจะโหดกว่านี้แต่ผมชอบดีไซน์ของเขานะเขาดีไซน์สวยมากเออตัวนี้ผมให้ว่ามันไม่เก่งเลย ผมให้อยู่ใน rank F นะฮะกากอยคู่นะก็เป็นบอสลับอยู่ใต้ดินนะครับโอ้โหเป็นครั้งแรกเลยที่ผมเจอสำหรับเกมเนี้ยที่มันออกมา สองตัวพร้อมกันแล้วแบบโอ้โห ถือว่าปั่นปั่นประสาทเลยนะฮะสู้เหนื่อยครับ ตัวเนี้ยผมเรียกว่าตึงเลยดีกว่าเกรด B ไปเรียกว่าตัวตึงนะ quest ของเฟียนะก็จะได้เจอกับลูกน้องมานะออกมา สองสาม ตัวเอ่อวิเคราะห์ได้ตั้งแต่ตอนแรกอ่ะมันมีตัวเวทนะผมก็ไปฟาดตัวเวทก่อนเลยฮะใครๆก็ผ่านได้นะครับผมให้อยู่ใน rank F นะครับก็อยู่ใน quest เฟียอยู่เหมือนกันนะก็จะเป็นบอสมังกรนะแต่ผมแบบโอ้โหเห็นความอลังการของบอสนี่ฉากการต่อสู้เอฟเฟกต์นี้อลังการมากผมให้สิบกะโหลกเลย สู้กำลังสนุกดีกว่า ไม่ได้ตึงมากไม่ได้เครียดมากนะฮะกำลังดี ผมให้อยู่ในเกณฑ์ C แล้วกัน มหาลัยลูคาเรียก็เอ่อ Red Wolf เก่งไหมมันเร็วมันเร็วนะ ตัวนี้เป็นหมาค่อนข้างจะเร็ว แต่ว่าก็ยังสู้ได้แบบเอาเรียกว่าสู้แบบสนุกสนุกมือแล้วกันแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ตึงมากนะ ผมให้อยู่ในเกณฑ์นี้ นะครับก็สกินนะครับก่อนถึงตัวบอสไลกาดนะครับในระดับของที่สูสีกันนะผมมองว่ามันเก่งเลยล่ะตายอ่ะหลายรอบโดยเฉพาะท่ากลิ้งนะฮะตึงเลยนะฮะอ่าให้ตึงตึงเลยก็อยู่ในเกรด B นะครับบอสประจำปราสาทเพลิงนะก็เป็นไลกาดเดาได้ไม่ยากนะใครเคยเล่นตระกูลโซมาดีกว่า คือต้องใช้อาวุธประจำข้างในฉากนะก็พอที่จะเดาๆออกว่าต้องใช้อะไรฆ่ามันนะสู้แบบกำลังสนุกมือดีกว่า ไม่ได้ตึงมากนะแต่แค่การโจมตีของมันค่อนข้างจะรุนแรงคือถ้าพลาดตายเลยแค่นั้นนะครับผมให้อยู่ในเกรด ตึงๆกำลังดีนะครับปราสาทที่มีพิษนะก่อนถึงปราสาทเพลิงนะก็เข้าใจนะเพราะว่ามันเป็นปราสาทที่เราต้องมาเอาของที่เป็น quest ต่อนะครับแต่ลูกสมุนที่อยู่ในปราสาทเนี่ยเก่งเลยอ่าเป็น quest ต่อของมิลิเซนนะฮะผมให้อยู่ในเกรด D แล้วกันชิลๆนะครับสบายๆ Royal Knight ครับ Royal Knight เราจะเจอ สอง รอบนะบอสตัวนี้ถือว่าสู้สนุกมากนะครับผมก็ตึงอ่ะสู้กำลังสนุกนะผมให้อยู่ในเกรด C แล้วกันม็อกโอเมนนะตัวที่เป็นตัวเล็กนะที่อยู่ใต้ดินของปราสาทเรนเรลนะอันนี้ผมเรียกว่าธรรมดาดีกว่าธรรมดาธรรมดาเลยนะครับผมให้อยู่ในเกรด D แล้วกันม็อกลอดนะฮะม็อก Lord of Blood นี่คือโอ้โห ต่างกันเลยนะกับม็อกโอเมนนี่เรียกว่าคนละเรื่องเลย ตัวนี้สู้กันเรียกว่าหลายรอบเลย ก็ตึงๆเลยฮะ ตึงๆเลยผมให้อยู่ในเกรด B นะสำหรับตัวนี้บอสมอร์กอตนะมอร์กอตเนี่ยผมเรียกว่าเออ step มันก็ยังยังมีความคล้ายจากมากิตอยู่นะครับผม step การต่อสู้ยังมีความคล้ายอยู่นะแค่แตกต่างกันแค่อาวุธเท่านั้นเองก็ใครสู้มากิตมาได้มันก็ไม่ยากเลยนะครับสำหรับการที่จะเจอมอร์กอตเนี่ยผมให้อยู่ในเกรด C นะครับ ต่อไปก็อดฟรีนะซึ่งผมจะพูดรวมๆเลยระหว่างที่เป็นร่างทองนะกับก็อดฟรีร่างปกติเนี่ยพอมาตอนที่เจอเป็นตัวคนนี่แหละฮะตอนที่เข้า phase สองเนี่ยเป็นบอสตัวหนึ่งที่มันมีท่า one hit kill นะก็คือใครไม่ได้อัพเลือดเยอะเนี่ยโอ้โหตายนะฮะครั้งเดียวตายเลยผมให้มันอยู่ใน rank S นะครับเพราะว่ามันมีท่าที่ตบทีเดียวตายนะ step ดีแค่ไหนพลาดโดนจับครั้งเดียวถึงขั้นตายมาเลเนียก็เป็น quest นะครับต่อเนื่องจากของมิลิเซนนะครับเขาให้ top ของเกมนี้นะหลายสำนักก็ต้องพูดแบบนั้นนะฮะส่วนสำหรับผมเนี่ยพอมาสู้แล้วนะฮะก็เออมันก็ top อย่างที่เขาพูดแหละฮะถ้าฟันรัวๆของมันเนี่ยถ้าหลบไม่พ้นนะฮะก็ครั้งเดียวตายเป็นตัวหนึ่งที่ผมใช้เวลาการต่อสู้กับมันเนี่ยเรียกว่านานเลยสู้เองคนเดียวก็เป็นสิบรอบเป็นตัวที่มีท่าที่โดนชุดเดียวตายเนี่ยมีอยู่ประมาณสองท่านะฮะผมให้อยู่ใน rank S นะครับ สำหรับมาเลเนียบอสที่อยู่ใน map น้ำแข็งก็จะมี Commander Nail นะซึ่งอยู่ในปราสาทปัญหาคือเคลียร์ลูกน้องยากมันเหมือนจะง่ายแต่พอเคลียร์ลูกน้องได้คราวนี้ก็สบายแล้วนะผมให้อยู่ในเกรด B นะครับก็คือตึงๆอ่ะตึงอ่ะกำลังสนุกนะครับ Fire Giant เนี่ยบอสแบบน้ำแข็งนะโหตัวนี้เรียกว่าตึงเลยตึงมากเพราะว่าเลือดมันค่อนข้างจะเยอะมากนะแล้วก็เป็นตัวที่แพ้ธาตุแพ้อาวุธแพ้ของเนี่ยแพ้น้อยมากครับคือสู้เหนื่อยอ่ะสู้กันยาวนานนะฮะกับตัวนี้ตายกันหลายรอบเป็นสิบรอบเหมือนกันนะฮะตัวนี้ให้อยู่ในเกรด A นะครับ สำหรับ Fire Giant นะสำหรับผมนะฮะต่อไปนะฮะมังกรบอสลับที่อยู่ map ลอยฟ้านะครับบอสตัวนี้ผมมองว่าตึงๆกำลังดีดีกว่าก็เราก็สู้มังกรมาหลายตัวนะความตื่นเต้นมันก็เริ่มหายไปละผมให้อยู่ในเกรด C นะครับมาริเกตโอ้โห phase แรกเนี่ยมันจะเป็นคนที่กินรากมรณะที่อยู่ใน quest ที่เราทำนะซึ่งไอตัวนั้นอ่ะตอนที่มันคลั่งอ่ะก็ว่าเก่งแล้วนะคราวนี้เรามาสู้กับมันหนึ่ง phase นะฮะก็เก่งเหมือนเดิมอีกพอมาร่างเมริเคสใน phase สองเนี่ยโอ้โหคราวนี้ว่องไวเลยนะครับว่องไวตายกันหลายรอบตัวนี้ผมให้อยู่ในเกรด A นะฮะ ต่อไปนะครับลาดากอนนะบางคนอาจจะแพ้ทางมันละกันก็อาจจะเก่งมากนะแต่ผมเรียกว่ามันมันไม่ค่อยเก่งดีกว่าไม่ค่อยประทับใจผมนะสำหรับบอสตัวนี้นะครับผมให้อยู่ในเกรด C อ่า Elden Beast นะบอสตอนจบเนี่ยคือแค่เลือดมันเยอะเฉยๆครับแล้วก็ movement มันค่อนข้างที่จะช้าด้วยหลายๆคนน่าจะสู้มันได้นะสบายๆก็ยังคิดว่าบอสตัวอื่นเก่งกว่ามันเยอะเลยนะ Elden Beast นะผมให้อยู่ในเกรด C แล้วกันเป็น monster ระดับ Elite นะซึ่งผมจะคัดมาแค่ไม่กี่ตัวหรอกเอาแบบประทับใจจริงๆนะนี่ฮะเจอกันหลายๆเกมของตระกูลโซนะฮะบัตรอาลไนท์ซึ่งไอตัวเนี้ยมันเป็นมอน Elite เจอกันครั้งแรกนะฮะเจออยู่ที่มหาลัยลูคาเรียนะแปะฝาผนังอยู่นะโอ้โห ตายฮะหลายรอบจะฆ่ามันเพื่อเอาดาบมันนะฮะดาบมันนี่หลายๆคนชอบนะเพราะว่าใครเลเวลใกล้ๆกับตัว monster นะแล้วไปสู้กับตัวนี้ถือว่าโหดนะฮะตัวนี้ผมให้อยู่ในเกรด B นะครับอัศวินหลอมของเราเนี่ยเลเวลใกล้ๆกันเนี่ยโหด ผมบอกเลยนะฮะใครเล่นสาย strength มาอย่างผมเองก็เล่นในช่วงแรกนะอัพสาย strength ขอบอกว่าเหนื่อยมากตัวนี้เหนื่อยจริงนะฮะผมให้อยู่ในเกรด B มังกรแรกเนี่ยผมเอ่อคิดว่าการต่อสู้ของมันค่อนข้างจะยาวนานมากผมใช้การสู้โดยขึ้นมาสู้กับมันนะครับตัวนี้ผมให้อยู่ในระดับ C แล้วกันนะครับมังกรเสื่อมสลายเนี่ยตัวนี้โหดนะถึงช่วงท้ายเกมแล้วค่อยกลับมาฆ่านะถึงฆ่าได้นะช่วงใกล้ๆกันอยู่ map แคริตแล้วไปฆ่ามันฆ่าไม่ไหวนะโหดมากอันนี้ผมให้อยู่ B นะครับอ่ะมังกรน้ำแข็งนะมังกรน้ำแข็งผมมองว่าเฉยๆนะสำหรับผมเฉยๆผมให้อยู่ในเกรด C นะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ทำ quest เลนนี่นะครับ อ่าถ้าสำรวจ map ดีๆอ่ะคุณจะเจอมังกร Glintstone Dragon นะคือมันมีอยู่สามตัวนะครับมังกรเวทสามตัวถามว่าโหดไหมก็ไม่โหดมากครับแบบเห็นแล้วตกใจอ่ะมันออกมาสามตัวพร้อมกันนะครับผมเรียกว่าเอ้ยมันได้ความตื่นตาตื่นใจแล้วกันผมให้อยู่ในเกรด C นะครับโอเคนะครับผม monster ที่สะดุดตาผมก็ทั้งหมดก็จบแค่นี้นะครับแต่เสียดายยังขาดอยู่ตัวหนึ่งฮะกุ้งนะฮะกุ้งตำนานกับปูในตำนานนะถ้าเลเวลใกล้ๆกันเนี่ยผมเรียกว่าโคตรโหดเลยผมจะใส่อยู่ในช่อง A นะฮะ กุ้งกับปูเนี่ย โหดชิบหายนะครับคือเลเวลสูงนี่มาเจอกับมันก็ยังเหนื่อยอยู่เหมือนเดิมนะฮะเอาละฮะก็จบกันแล้วนะฮะสำหรับการจัด top tier สำหรับผมนะอ่ะสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับคุณว่าตัวไหนว่ามันโหดมั่งอ่ะคุณพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับอ่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีศัตรูหรือบอสเนี่ยที่มีความยากที่แตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็ความแพ้ทางแต่ละคนความถนัดก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็ยังไงก็กราบขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็หวังว่านะครับผมการจัดระดับ tier list แล้วก็ผู้เล่นใหม่นะครับจะได้ไปเรียงการต่อสู้ได้นะว่าควรที่จะเจอตอนไหนควรที่จะฆ่าไหมหรือควรที่จะทำยังไงกับมันหวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ